สบายดีทุกคนเนาะวันนี้ข้าวจ้าจะมาแนะนํำเนาะวิธีการลงทะเบียนบิเซอวันเนาะจะเป็นแนวใดก็เขาไปเหลือเบิ้งนํากันเลยเนาะ่อนเย็นกับโหลดแอปโหลดแอปมาก่อนเนาะแอปบิเซอวันเนาะหลังจากโหลดมาแล้วก็เปิดเข้ามาเนาะ้ต่ามนั้นนองเ๋ยวเขากับเขามาที่ลงทะเบียนเนาะ จากเปิดน้าหนะาลงทะเบียนแล้วมันจะมีเงินไขการนำใส่พิเศษวันเนาะหไอคตคำว่ายอมพับนะต่อมาก็จะแมนไอปอนเบอร์โทรศัพท์เนาะเบอร์020ย์เนาะจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าเบอร์ยัตก็ได้เนาะแต่เวลาหับปอนเขาจะบดใส่ศูนย์สองศนยจะตีตัวเลขแปดตัวเข้าไปเลยเนาะ จานั้นร่อทารหัส OTP ีพีทรงหายเนาะมาแล้วก็หาตีเฉลยเนาะตัวนี้แม่นรหัสของหน่วยบริการเนาะถ้าเฮาวบูหูเนาะเฮากา็บ่กรอกใส่ก็ได้เนาะกดต่อไปหลังจากนั้นมาฮอดหน,น,นีเนาะให้เฮาใส่ชื่อและนามสกุลเนาะเนาะ เขียนลงทะเบียน,นแถๆแมนเขียนชื่อน้ำสกุลเป็นภาษาลาวหรือว่าภาษาอังกฤษตามเอกสารที่เรานำมาเนาะชื่อแถวเงาแหละว่าสันซะกดต่อไปเนาะใส่บัตนติเกตเพศเนาะอยากเพศ กระเล่าแต่เขาเเะจะเลือกเนาะจะเลือกว่าบอ,บอลปูเพดก็ได้หรือว่าเพดใายเพดยงิงเนาะกเล่าแต่เขาเนาะแล้วก็กดต่อไปต่อมาเขาเลือกแข้งเนาะแข้งตามเอกสารเนี่ยเขาเทมาแล้วก็ใส่บานเนาะกดต่อไปมาหอดน,นี่เนาะให้ตัางรัสผ่านเนาะ รหัสพานุ่งเฮาเนี่จะมีตัวอักษรหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ตัวเลขห้าตัวขึ้นเมื่อรวมอย่างหน่อยเนาะให้รหัสตรงแมนมีหกตัวรวมทังตัวอักษรเนาะหรือว่าลายก็ได้เนาะหรค่าประจาจะต่างเนาะเป็นยเก้าสองสามสี่ห้าเนาะตัวลงมามันยืนยันเนาะกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหลังจากเขาตัางแล้วเนาะกดต่อไปต่อมาเนาะ ให้สกแกนใบหนาเนาะสกแกนใบหนาของผู้ลงทะเบียนหลังจากเข้าสกแกนใบหนาแล้วเราก็กดต่อไปเนาะเอกสารในการ k y c เนาะก็คือเอกสารที่เราจะนำมาลงทะเบียนเลยเนาะก็จะมี1นบัตรประจำตัวก็ต้องบอให้บออัตรอายุเนาะกับบัตรประจำตัวทหารบัตรประจำตัวตำรวจเนาะก็สามารถลงได้เนาะตัวที่2บัตร ATM นักศึกษาตัวที่3เนาะ พาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตก็คือพาสปอร์ตก็ต้องโมแมนเบิร์อายุคือกันเนาะตัวที่สี่เนาะก็คือเอกสารสัมมโน,โนสำหรับเอกสารสัมมโนนี่เนาะผู้ลงทะเบียนก็ต้องมีหูติดในสัมมโนมีตาประทับจากปกศศจำเสือหูนำเนาะตัวที่หาเนาะตัวที่หาก็คือหนังสือสุทธิของพระสงฆ์เนาะเอกสารที่หกเนาะใบยังยืนคำประกันเนาะ กรณีเด็กน้อยเนาะที่มีอายุต่ำกว่า15ปีเนาะที่ต้องการลงทะเบียนเนาะแม่นต้องได้ใส่ใบยังคินขัประกันเนาะจากผู้ปกครองเนาะอย่างเช่ว่าเด็กน้อยที่พอท์เนต์หอดอายุ15ปีจะต้องได้มีผู้ค้ำประกันเนาะก็ะคือเป็นพอ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นอายเอื้อยนอ้องเนาะเราจะมาอธิบายแต่ละเอกสารนึ่กันเนาะเอกสารบัตรประจำตัวเนาะ ผู้ที่หนึ่งเนาะก็คือเ้าถ่ายสะโพบบัตรตัวที่สองก็คือเขาจะจับจับบัตรประจำตัวเนาะและ้วก็ให้หมูทายให้เนาะหรือเขาจะเซลฟี่เอาตัวเองก็ได้เนาะต่อมาบ้านนักศึกษาเนาะเลขหน้าบัตรไดเทีมนักศึกษาเนาะไอ้ตีใส่เนาะต่อมาก็แมนทายคู่ บัตรนักศึกษาหั่นเนาะตัวที่3ก็คือแมนไทยไทยขู่เฮากับูจับบัตรนักศึกษาเนะาะพ่อแม่แมนเอกสารหนังสือพาส,สปอร์ตเนาะสำหรับพาส,สปอร์ตก็เซ็นเดียวกันเนาะตัวที่หนึ่งแมนไทยไทยขู่พาส,สปอร์ตเนาะแล้ตัวที่สองแมนเฮาถือแลกักไทยคู่กระเป๋พาส,สปอร์ตเนาะ ต่อมาเอากสารสมโนโเอกสารสมโนหน้าที่หนึ่งเนาะไทยหน้าปุ๊บหนา้าทำยึดเนาะของหัวปึ่มสมโนะสองหน้าข้อมูลนสมโนอันที่สามกระแมนไทยปุบสมศรีเนาะต่อมามันช่มีหน้าอยูถ่ายเอกสารเนาะถ่ายเอกสารอยู่หน้าที่สิบแปดและสิบเก้าเนาะอีกสิอยู่หลังๆสมโนเนาะตัวนี้สำหรับถ่ายหน้าตัวนี้เนาะ ต่อมาก็เฮาถ่ายคู่กับสมมโนโของเฮาเนาะตัวนี้แม่นขั้นตอนสําหรับการนํานเอกสารจังยืนตัวตนของสมมโนโขัวเนาะต่อมาเฮาจะมาบอกเรื่องการนําเอกสารหนังสือสุทธิองค์พระสงฆ์เนาะถ่ายหูหน้าข้อมูลเนาะแล้วก็ถ่ายหูประวัติเนาะหน้าต่อมากำนังยกใหญ่เนาะถ่ายจใจเนาะ ต่อมากับแมนทายคู่กับที่เนาะสำหรับผ่าทรงเนาะมาการน้ำใส่เอกสารใบยังยืนการขําประกันเนาะสำหรับท่านไดที่บสะดวกเขาไปธนาคารเพื่อเอาเอกสารเนาะสามารถก๊อปลิงก์นเนาะกอดเอ่ายุ่โคมเนาะเพื่อราโหลดเอกสาร นี่ก็จะชิเอกสารจะนำใส่ให้สำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า15ปีเนาะจะมีเส้นผู้สมัครเนาะแล้วก็เส้นผู้ค้ำประกันเนาะว่สดเขาไปเอาที่ธนาคารก็สามารถเล่าวโหลดจากลิงก์ไดเนาะหลังจากทานได้เอกสารแล้วเนาะกดต่อไปเนาะต่อมานาทับอิทเนาะทานเลือกเอกสาร ทีว่ามีหูมีการเส้นผู้คำประกันที่ว่าเข้าได้โหลดไปมาหนึ่งนี่เนาะอาปินออกมาแล้วก็เขียนข้อมูลใส่แล้วก็เซ็นเนาะต่อลงมาเนาะผู้สมัครเนาะคือเอกสารที่มีการเส้นคำประกันเนาะล้วกระทายเอาลงเนาะตัวนี้เนาะสายสัมพันธ์เนาะสายสัมพันธ์ระว่างผู้คำประกันเนาะกับผู้ที่ลงทะเบียนให้มันยังเนาะ บัประจำตัวของผู้ขับประกันเนาะแล้วก็ต่อมาให้ผู้คําประกันกับผู้ที่สมัครเนาะ่ายหูคูน้ำกันเนาะให้ผู้ที่คําประกันเนาะเข้าพิศวันของตอนเองแล้วกะ็กดวันเพร้นเนาะแล้วกดสแกียนเนาะมันจะมีขั้นตอนให้ยอมหับเนาะก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ จากนั้นเนาะให้ทานกดตกลงก็ะจะได้เลขกลงทะเบียนเนาะมีแต่รอถ้าเอา,าว่าเอกสารเอาถึกต่องก็จะเพิ่นก็จะอนุมัติให้เอาก็สามารถน้ำใสได้เลยเนะเขาะแขอขอบใจที่ทุกท่านที่ได้รับฟังการอธิบายของข่าพประจ้าจนจบเนะาะแต่วังยิงๆงว่าความหูในครั้งนี้ จะเป็นความรูใหากับทุกทุกฐานเนาะแล้วก็ถามมิยัง่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามเติมก็ได้เนาะถ้าครับว่าจะก็จะได้มาแชร์ไอเดียรวมกัน,นกเนาะหรือว่าจะมาแนะนำวิธีอื่นเติมอีกเนาะขอขอบใจหลาย